สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ชิตาก็สิมาถ่ายทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มืดค่ำดำดินแล้วเนาะค่ะเนาะ กะ <laughs> มีเวลามาถ่ายตอนค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็จะเสร็จภารกิจเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง เวลาตอนค่ำเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ ประมาณ 6 โมงกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มีทุ่งนาเนาะค่ะ พุ้นป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ อาจจะมองบ่เห็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ กะมาสูดอากาศเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ตามทุ่งนาเฮาเนาะค่ะเนาะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เบิ่งฟ้าเบิ่งอีหยังเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ทางไกลก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ ยิ่งช่วงนี้ช่วงโรคระบาดเนาะค่ะเนาะ ก็คิดถึงพ่อถึงแม่ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็สู้ๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจ แม่ชิตาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ำมืดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ก็สิถ่ายเอาประมาณแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่เว็นๆ ก็บ่ได้ออกมาเนาะค่ะ เพราะว่าฮ้อน <laughs> โอ้ บ่แม่นฮ้อนล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ กูน่าจะเป็นป่าอ้อยเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านเนาะ ไฟแมบๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็น นี่ก็รถแม่ชิตาก็จอดอยู่พุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องสิ แอ๊ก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  เนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นป่าเนาะค่ะ พุ้นอาจจะเป็นป่าเนาะค่ะ เป็นป่า ป่าที่ว่ามันเชื่อมต่อกันมาค่ะเนาะ เป็นป่าช้าเก่าเนาะค่ะ พุ้นเป็นป่าช้าเก่าเนาะ พุ้นทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นป่าช้าเก่าเนาะค่ะ ทางพุ้น ป่าช้าที่ว่า ป่าช้าที่มีคนตายหลายเนาะค่ะ พุ้นทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ พุ้นทางพุ้น แต่แม่ชิตาก็บ่กล้าไปหรอกค่ะ <laughs> ไปเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ หลงป่าแล้วแม่ชิตาก็บ่กล้าเข้าไปเป็นผู้เดียวเนาะค่ะ ค่ะเป็นยามกลางคืนจั่งซี้ ว้าย <laughs> โวกไปโววังเวงหวาเลยเนาะค่ะเนาะ ผักอีหยังนี่ ได้ยินเสียงเขียดฮ้องบ่พี่น้อง นั่นล่ะ เสียงเขียดฮ้องนี่กะ ทางหน้าข้างนี้เพิ่นก็จะบ่งามเนาะค่ะ ข้างนี้ก็จะงามอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ทางไปบ้านแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ เป็นไฟแมบๆ เนาะค่ะ นี่กะมืดพอพมพูแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศแถวบ้านเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ดูพี่น้อง เป็นหยังโรคอีหยังปานใดสิเซาเนาะ เมชิตาก็เครียดเด้อ อยากไปหาพี่หาน้องเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ก็ติดโควิดก็ไปยากเนาะค่ะเนาะ การสัญจรก็ไปยากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ห้ามรถแล่นเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมีรถส่วนตัวไป แล้วก็ต้องไปกักตัวเนาะค่ะเนาะ เมชิตาก็ไปยากยาก ก็บ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นหญ้าคาเนาะค่ะ หญ้าคา หญ้าคาที่เฮาไปไพมุงเถียงมุงหยังได้เนาะค่ะ แต่สมัยเป็นอยู่บ้านนอกค่ะ อยู่บ้านหนองบัวลำภู เมชิตาก็สิไพแบบนี้ค่ะ ไพหญ้าขายเนาะค่ะเนาะ หาเกี่ยวหญ้า ไพหญ้าขายเนาะค่ะ ค่ะ ชีวิตก็ลำบากเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้สุขสบาย ค่ะ นี่ก็รถเมชิตา แล้วเมชิตากะสิกลับแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามืดแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ตะเว็นลงค่ำมืดแล้วเนาะค่ะ ถนนก็จะมืดแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนทางนี้ก็บ้านเมชิตาเนาะค่ะเนาะ นี่ไปแบบนั้น อันนี้ก็รถเมชิตาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะค่ะเนาะ ร่ำๆรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า